สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยเช้าที่สดใสของวันนี้ขอสวบเธอสักหน่อยนะเอ้ยตีแต่เฮากัดแต่เฮาหนีกันดอกโอ้ยจะอีหยังดอกและตั้งแต่แมวตัวนี้ถอดปลอกคอมาทุกเช้าจะต้องตามหาใครที่มาเห็นนั่นก็คือเจ้าเสี่ยวไปอ่ะและไก่ก็พร้อมเสียบแทนแมวตลอดเวลาอย่าได้เพ้อเที่ยวนะเรียกแมวว่าทอแล้วไล่ไก่ลงจากบ้านทอยิ่งกว่าแต่ให้สามตัวนี้กินข้าวก่อนแล้วเราก็จะไปหาเจ้าเสี่ยวไปเมื่อกี้ได้ยินเสียงกระดิ่งเด้งๆอยู่ตรงนู้นนะกินข้าวเสร็จก็หลับดีเนาะเราหลับง่ายเหลือเกินเนาะไอ้ก็ขยันไปเหลือเกินและแมวก็หลอกในหลอกนะเพราะว่าเราได้ยินเสียงกระดิ่งอยู่ข้างบนมันปรากฏว่าเขาหลอกเราค่ะเขาเดินกลับมาลงทางห้องน้ำเอาไปไปก็ขึ้นมาหาไปเหมือนกันเหรอวันนี้น่าจะได้เจอไปแน่นอนแหละขณะนี้เราอยู่ข้างบนบ้านเพื่อนบ้านแมวเราก็ค่อนข้างป้วนเหลือเกินอยู่ในและแต่ละตัวอ่ะขึ้นมากันเบิดเลยและทีนี้ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้แล้วนะไม่ใช่ตรงนี้ตัดภาพไปที่เจ้าเสียเออกำลังทำอะไรทุกคนพูดเบาๆเดี๋ยวเขาจะได้ยินนั่นก็คือสี่โอ้ยเออไม่มีที่สี่หรือไงเนาะสี่ไปทัวทีบทัวแดนเนาะแมวเฮือนคอยก็ได้ก็ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตดีๆทุกวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากินฉี่แมวไปบ้างหรือเปล่าเดินขึ้นบ้านมาคิดว่าแมวเดินตามมาด้วยโอ้ยที่ไหนได้ต้องเปิดเสียงเรียกแมวไม่งั้นก็คือไม่วิ่งขึ้นมาก็เจอกระเจิงขนาดนี้แต่ว่ามันสิมีแมวตัวหนึ่งที่เออจังได้แล้วก็บ่มาเฮ็ดจังได้แล้วก็บ่มาอันนี้ก็คือมาแล้วไปแล้วนะเจ้าเถียวอ้ายนี่ในขณะที่รอให้แมวตัวนั้นมาเอามาเล่นกับเจ้าเสี่ยวฟูกันก่อนกันละกันนี่ไม้ลอกงูห้างยาวนี่แมวไม่กลัวแล้วนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือกลัวกันเอง <laughs> มาฝึกความเร็วมือซ้ายมือขวาว่าจะตะปบกันได้ไหมได้ไหมจะทำได้ไหม ก็ทำได้แล้วขู่จะได้ด้วยนะ แม่เสียงขู่ช่างน่ากลัวเหลือเกินหอต้องเข้าแล้วไหมล่ะแหบแห้งเหลือเกินกินน้ำหน่อยไหมถอยจากไก่เจียวเราก็เลยเปลี่ยนจุดหมายมาเป็นเจ้าเจียวเออเออนี่ก็คือไม่กลัวเหมือนกันแต่ไม่กลัวแล้วก็ไม่เล่นให้เลยหรือไงแล้วเออก็ส่องเสมือนมีใครมาทั้งที่ในบ้านไหนมีกันอยู่แค่นี้แหละอ่ะก็เล่นให้อยู่อ่ะล่าสุดหมุนแขนแมวแล้วก็คือเออก็พยายามเล่นให้เราอยู่นะทุกคนแต่เพียงแต่ว่าแกออกก่อนไหมเออเออเดี๋ยวแกออกให้แต่มันก็ดีนะเออฝึกฝึกขยับเขยื้อนร่างกายหน่อยไหมล่ะโอ้ยสุดท้ายก็เอาออกให้คือเก่า นั่งมองอ่ะเออนั่งเล่นเราจะเสียวไปไปหลายนาทีแล้วก็ยังไม่ขึ้นบ้านก็เลยมาแกล้งแมวต่อด้วยการให้ปลาทาโร่แบบต้องงับเอางับเอาให้ได้สิจ้างับเร็วโอ้ยเดี๋ยวมันอยากมันซาบุกินซะดอกเนาะเสื้อไหมแมวเขียดย่างหนีซ้ำบัดที่นี่และไปก็ขึ้นมาบ้านจนได้พร้อมกับเจ้าไก่ตัวนี้เชื่อไม่เชื่อไก่ไล่จิกดากแล่นขึ้นเฮือนเข้าบริกินซ้ำต้องเอาข้าวไปไว้ใต้เตียงให้เจ้าเสี่ยวไปกินน่ะคิดดูว่ากลัวขนาดไหนเออก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เลยแค่เข้าไปอยู่ในกรงเฉยๆและช่วงบ่ายสองบ่ายสามนี่คือเวลาที่แมวจะต้องได้กินข้าวแล้วเขาก็จะออกมาข้างนอกเพื่อให้รู้ว่าไก่หอยเวลากินข้าวคอยเลยเด้อเฮ้ยวันนี้ขี้อ้อนนะทุกคนขี้อ้อนขี้อ้อนตอนบ่ายแต่ตอนเช้าต้องตามโตเป็นคนที่ต้องตามดูแมวให้ครบทั้งสี่ตัวในตอนเช้าไม่งั้นเราจะนอนไม่หลับนะทุกคนมันจะมีความกังวลในใจว่าเฮ้ยแมวเราอยู่ตรงไหนคือถ้าเกิดเจอสี่ตัวครบโอเคสบายใจแต่ก็นอนเล่นสบายใจเหมือนกันแต่มีสบายกว่านี้อีกไงเออไงเนี่ยสบายขนาดไหนดูสินอนทางกันเข้าไป ลาไปกับแม่นางเสียเออที่นอนรับลมดีเหลือเกินหน้าตาสลึมสลือด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย